ตอนงัดเราพยายามอย่าให้ยางขึ้นขอบถ้ายางขึ้นขอบเราจะงัดไม่ขึ้นครับ นี่ครับพองัดขึ้นนี้เราก็เหยียบหมุนซ้ายขวาได้เลยเห็นไหมครับ
พอถอดเสร็จแล้ว
เนี่ยค่ะถ้าทาครีมมันจะลื่น แต่ถ้าไม่ทาครีมมันจะดัง
รถตลาดทั่วไปพวกคลิกฮอนด้าคลิกสกูปี้อะไรพวกนี้ครับ
อ๋อมีที่รองอย่างนี้
ใช่ครับ ซึบ นี่ฮะนี่ เพื่อเราจะได้มีจังหวะกดมันมากขึ้น เนี่ยใช่ไหมครับ เนี่ยช่วงมีจังหวะ
สุดนะคะ
เราก็กดสองหน้าเลยครับกดให้มันหลุด นี่เราต้องกดสองหน้าเลยครับ เดี๋ยวนะ ติดจาน การแต่งจานอะไรมาเงี้ยส่วนใหญ่เราถ้าเราถอดออกก่อนได้ก็ดีครับเพราะว่าเวลาเรากดยางทีเนี้ย มีบางอันมันใหญ่บางทีเกิดเรา กดพลาดอะไปโดนจานไปโดนขอบเนี่ยมันจานมันครบมันจะไม่คุ้มนะ โอเค อย่างแม่เราเนี่ยเราจะกดเข้าไปลักษณะแบบนี้ครับไปเจอจานที่ว่ามันใหญ่กว่า standard หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าเรา save ได้เราก็ถอดจานออกให้ดีครับ
สัก ค่ะ
นี่เนี่ยล้อหน้าที่ผมบอกแหละล้อหน้าจะมีปัญหาแบบนี้แหละคือว่ามันกดไม่ค่อยถึง
ที่บอกไม้รอง
เนี่ยใช่ไหมเนี่ยมัน slope สุดแล้วครับมันแต่ว่ามัน ยางมันไม่หลุดถ้าเกิดเราเสริมไม้ออกมามันช่วงจังหวะอย่างนี้มันก็จะกดได้ วันละพอมีไหมครับมีไหมเอ่ย
ไม้หน้าสามเป็น
ไม้
ไม้ใหญ่
ไม้หน้าสาม
เนี่ยค่ะใส่ประมาณนี้แต่พอเวลาเราใส่กับล้อจริงๆมันชอบติด
ใช่ครับ ใช่แล้ว
แต่ถ้าต้องใส่ก็ต้องใส่อะค่ะเพราะว่าบางคน
แต่ถ้าแนะนำมันใส่ดีกว่าครับ
เขากลัวเป็นรอยอะ
ใส่ดีกว่าบางทีกรณีลูกค้าบางคน
ไอ้นี่งัด
เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย
สอดเข้าไป
ให้มันไปขัดอยู่ที่ล้อเห็นไหมครับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย แล้วเราไปแล้วก็
ไปสอดอันนึงเลย
เราถ้าเราใหม่ๆเราค่อยค่อยค่อยๆเลี้ยงพอมาใกล้ๆแล้วก็ค่อยกดลงแบบนี้ เนี่ยแล้วกดย้ำอีกทีมันจะแน่นเนี่ยเห็นไหมครับ อย่างเงี้ย ลองดูก็ได้ครับ
สบายละ
ลองเอาออกเลยมาเอาออกก่อนเลย